1 2 3 4 5 2 1 2 3 4 5 3 1 2 3 4 5
ท่านี้เลยไม่มองไม่เห็นหน้าคนทำเลย
1 2 3 4 5 6 1 2 3 4
ก้มหน้าก้มตาม
1 2 3 4 5 8 1 2 3 4 5 9 1 2 3 4 5 10 1 2 3 4 5 11 1 2 3 4 5 12 1 2 3 4 5 13 1 2 3 4 5
ตอนนี้มีผู้สื่อข่าวมาจากช่อง7นะครับมาทำรายการ
3 4 5
ช่อง7อยู่ที่ไหน
1 2 3 4 5 17 1 2 3 4 5
ช่อง7อยู่ไหนเนาะ
19 1 2
ช่อง7มันอยู่แถว
20 1 2 3
แถวอะไรดีล่ะ
1 2 3 4 5 22
ช่อง7อยู่กองทัพบกหรือเปล่า
ช่อง5
ก็มันบอกว่ากองทัพบกช่อง7
ช่อง7
28 29
ช่อง5อยู่สนามเป้า
ช่อง5สนามเป้า
ช่อง7อยู่น่าจะอยู่กองทัพบก อ้าวถึงกระทิ้งกระบองกันเลย เต้นมากไปมั้งเนี่ยหลักฐานมีเมื่อวานนี้เยอะแยะ เมื่อยจัด
4 5 4 6 4 7 4 8 4 9
โอ้โห
ยูทูบอ่ะเอาไปลง YouTube ใช่ไหม
ใช่
นี่คุณขาเขาไปวิ่งมานะคะ
อ๋อไปวิ่งผมว่าไม่ใช่อ่ะเมื่อวานพี่เต้นเยอะไปเมื่อวานเห็นเต้น
จริงด้วยจริงด้วยเห็น
หลักฐานเต็มเลยนะคลิป
เนี่ยเพิ่งเห็นลูกชลีเต้นเมื่อวาน แล้วยังมาดึงพี่อ้อยไปเต้นด้วย
เน่ให้มันรู้ซะบ้าง
ขาแดน
ขาแดนไม่ใช่ขาแล้วทั้งตัวเลยแดนทั้งตัว นี่ นะครับเหงื่อออกครับเหมือนกับว่าเอาน้ำมาสาดยังไงก็ไม่รู้เนี่ย เหงื่อออกเยอะมาก หยดติ๋งๆเลย เป็นเหงื่อหรือแอลกอฮอล์ครับเมื่อคืนกินไปกี่ขวด
อาจจะที่เมื่อคืนกินไปแล้วมัน ระเหิดออกมา
ระเหิดเลยนะ
ขอบคุณมากให้เลี้ยงตัว
นี่ครับนักวิ่งครับ นักวิ่งหมื่นไมล์ โอ้ยท่านี้นี่ ยืดสำหรับนักวิ่งพอดี
ไม่ออกเลยต้องวิ่ง
ถึงด้านหน้าแล้วขยม นี่ นี่ยืดสุด